กินดิบก็ได้เพิ่นว่า ลองกินให้ผมเบิ่งดู
ได้
โอ้
ผมกินคนเดียวไม่อร่อย ให้พี่ๆเขากินเป็นเพื่อนด้วยนะเนี่ย เนาะ เอาน้องละ คนงาม ดูเส้นที่เราจะไปนะฮะ อยู่นู้นเลยฮะ มันรู้สึกสบายอารมณ์มากๆเลยนะครับ เราได้ขับรถตามไหล่เขา แล้วก็ชมวิวมุมสูงไปด้วยนะครับ ถ้าใครที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์เล่นโค้งนะ ผมว่าโอ้โห เส้นนี้รูทนี้ดีเลยนะ ถนนก็ไม่ได้แย่มากครับ ก็มีให้เราได้แอดเวนเจอร์นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าวิวที่เราเห็นดูดิครับ สวย ผมยังรู้สึกว้าวเลยอะ ดูใหม่ ดูใหม่วิวฝั่งนี้ฮะ ดูนะ โอ้โห ดูสิ ถ้าไม่ติดสายไฟนี่สวยมาก แยกนี้จะไปทางใต้นะฮะ ดูวิวดิครับ โอ้โห ผมว่าวิวมันสุดยอดเลยนะ อลังการมากๆเลยนะ นาขั้นบันไดด้วย แล้วก็ เนี่ยฮะ ใครที่มาเที่ยวลาวหน้านี้นี่สุดยอดเลย เราจะได้เสพกับบรรยากาศนาขั้นบันไดอย่างเงี้ย เกือบตลอดเส้นทางเลยฮะ เส้นที่เราจะมาเวียงชัย สวยมาก
หลังจากที่พลาดหวังในการเดินทางจะข้ามไปยังประเทศเวียดนามที่ด่านน้ำโซย พวกเราก็ออกเดินทางย้อนกลับเส้นทางเดิมนะฮะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าตรงไปยังหนองเขียว หนองเขียวหรือว่าเมืองงอยใหม่นะครับ อยู่ในแขวงหลวงพระบาง เราจะต้องเดินทางจากด่านน้ำโซยไปยังหนองเขียววันนี้เป็นระยะทาง 300 กว่ากิโลนะครับ ฉะนั้นต้องรีบเร่งในการเดินทางในวันนี้กันนิดหนึ่งนะฮะ
หน่อไม้แล้วก็เขามาตากแดดนะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ สองข้างทางดูดิฮะ กลิ่นเหมือนยางพารานะ แต่ว่ามันเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ตามภูเขานะฮะ ดูฮะ โอ้ เป็นที่ ตากหน่อไม้เลยนะฮะ
หน่อไม้ตามภูเขาที่เขามาแปรรูปนะครับโดยการฝานแล้วก็มาตากแดดใช้ถนนเนี่ยเป็นที่ตากนะครับก็ทำให้ความร้อนในพื้นถนนเนี่ยทำให้หน่อไม้เนี่ยแห้งเร็วขึ้นนะครับนี่น่าจะเป็นสินค้านำออกลาวไปยังเวียดนามนะครับเพราะว่าที่เมืองไทยเราไม่เคยเห็นนะหน่อไม้ตากแห้งแบบนี้และตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้ามายังตัวเมืองเวียงไซนะครับ สำหรับเมืองเวียงไซก็ถือว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีความสำคัญทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะครับเมืองเวียงไซนี้ห่างจากแขวงหัวพันมาประมาณ30กิโลเดิมเมื่อก่อนนะฮะในสมัยสงครามอินโดจีนเนี่ยเมืองเวียงไซเนี่ยถือว่าเป็นฐานทัพของกลุ่มผู้นำในระบบคอมมิวนิสต์นะฮะท่านสุภานุวงศ์หรือว่าท่านไกรสอนนะฮะก็เคยมาทำงานอยู่ที่ในเมืองนี้เราก็จะผ่านในตัวเมืองเวียงไซนะฮะเดี๋ยวผมก็จะอาจจะแวะเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามของเมืองเวียงไซไปดูกันว่าเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์จะมีความยิ่งใหญ่ความสวยงามและก็ความเจริญมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะไหนๆก็ถือว่าเป็นทางผ่านในการเดินทางที่จะขึ้นไปยังหนองเขียวของพวกเราในวันนี้แต่อาจจะไม่ได้เข้าไปเยี่ยมชมถ้ำของท่านผู้นำที่อยู่ในตัวเมืองเวียงไซนะครับเพราะถ้าเกิดเราเข้าไปในถ้ำเนี่ยก็จะกินเวลาในการเดินทางของพวกเราวันนี้ไปอีกเพราะว่าอีกนานอีกไกลมากนะฮะในการเดินทางไปยังหนองเขียวเป็นเส้นทางที่โหถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับถ้าเรากะเวลาผิดใครที่มาซำเหนือแล้วจะไปหนองเขียวก็ต้องกะเวลาดีๆนะครับ
เยอะนะครับตรงนี้ โค้งขึ้นเขาหักศอกด้วยนะ ดู ภูทับเบิก คล้ายๆกับภูทับเบิกบ้านเรานะฮะลักษณะโค้งนะแต่ว่านี่โค้ง ภูเขามามันเลยอะ ตอนนี้นี่ผมเข้ามาที่เมืองเวียงไซนะฮะ เมืองเวียงไซถ้ำเจ้า ชีวิต ถ้ำเจ้ามหาชีวิตนะครับแห่งเมืองเวียงไซ ตรงนี้ผมไม่อยู่ นู่นนะฮะถ้ำเดี๋ยวจอดตรงนี้ นี้แล้วกันจอดตรงนี้แหละ
นี่คืออนุสาวรีย์นักรบนิรนามที่ช่วยกันต่อสู้และก็ขับไล่ระบบประชาธิปไตยจากสหรัฐอเมริกาในสมัยสงครามอินโดจีน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศมุมสูงของเมืองแห่งนี้กันว่าจะมีความสวยงามและความยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ เมืองไซดินแดนวีรชนคนกล้า ซึ่งตั้งอยู่กลางภูเขาหินปูนที่โอบล้อมเมืองแห่งนี้ไว้ แล้วก็มีถ้ำเยอะแยะมากมาย ถ้ำในเมืองนี้เป็นถ้ำที่มีความสำคัญมากๆ เพราะว่าถือเป็นฐานลับฐานปฏิบัติการพิเศษของท่านผู้นำในสมัยสงครามอินโดจีนเป็นที่ทำงานของท่านไกรสอนท่านสุภานุวงศ์และผู้นำอีกหลาย ๆ ท่าน รวมถึงกองกำลังทหารที่หลบซ่อนอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ และบ่อน้ำที่เรากำลังมองเห็นอยู่ด้านล่าง นั่นก็คือร่องรอยจากการโดนทิ้งบอมจากเครื่องบินของฝ่ายพันธมิตร ว่ากันว่าในเมื่อก่อนนะฮะสหรัฐอเมริกานำเครื่องบินมาทิ้งระเบิดไว้ที่เมืองไซแห่งนี้เนี่ยถ้าเทียบอัตราคนเขาบอกว่า 1 คนต่อลูกระเบิด 9 ตันเลยนะครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีความสำคัญในการต่อสู้เพื่อเอกราชของประเทศลาว
เอาไปแปลงใช้รถนะ รถเอาไปแปลงแล้ววะ เอาไปแปลงแล้ววะรถนะ
หลังจากที่ได้แวะเข้าไปชมความงดงามและก็ความยิ่งใหญ่ของเมืองไซแห่งนี้นะฮะเราก็ต้องออกเดินทางกันต่อเพราะว่าปลายทางของเราอยู่ที่เมืองหนองเขียวหรือว่าเมืองงอยใหม่นะครับระยะทางอาจจะดูใกล้แต่ว่าระยะเวลาแล้วก็การเดินทางของพวกเราวันนี้ยังอีกยาวไกลฉะนั้นเราต้องรีบเร่งแล้วก็ต้องทำเวลาให้ทันก่อนมืดนะฮะเพราะว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยถือว่าเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างยากลำบากเลยด้านหน้าของเรานี้นะฮะถ้าเลี้ยวขวาจะไปเมืองสบเบาถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปซำเหนือนะครับผมเลือกที่จะใช้เส้นทางไปซำเหนือเพราะว่าเส้นทางนี้จะใกล้แล้วก็ร่นระยะทางได้ดีกว่าแต่ถ้าใครที่จะมาเที่ยวนะครับอยากเป็นวงกลมก็นี่เลยนะฮะออกจากเมืองไซก็เข้าสบเบาก็จะไปโผล่ที่เมืองแอดนะคะแล้วก็เข้าซำเหนือได้เหมือนกันแต่ระยะทางอาจจะอ้อมแล้วก็ ไกลกว่าเส้นนี้นะครับผมต้องรีบเร่งทำเวลาฉะนั้นต้องรีบไปให้ถึงก่อนมืดค่ำนะฮะเพราะไม่งั้นเราอาจจะบันเทิงกับเส้นทางที่จะไปเมืองเฮียมนะฮะจากเมืองเฮียมเข้าปากมองลงหนองเขียวเส้นนั้นถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับยิ่งในหน้าฝนอย่างนี้ความบันเทิงรอเราอยู่แน่นอนฉะนั้นรีบไปกันครับ
ผมทะลุออกมาจากเมืองเวียงไซนะฮะมาถึงแขวงหัวพันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะด้านหน้าของเรานะ จะเห็น เสาหลักเมือง ตอนนี้พัดหลงกับพี่โน ไม่รู้ว่าพี่โนแกอยู่ ไหนแล้วนะฮะ พอมากันก็แกออกมาก่อน ผมเลยไม่รู้ว่าตอนนี้แกถึงไหนแล้ว เรามีเป้าหมายที่จะไปหนองเขียว นะครับ ตอนนี้จะเที่ยงวันแล้วยังไม่ออกจากซำเหนือเลยหนองเขียวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ 2-3 ทุ่มแน่นอน ที่นี่ใครมาก่อนไปก่อนนะ ไม่เหมือนบ้านเราที่ให้ ในวงเวียนไปก่อนนะครับ เป็นเติมแล้วละไว้ เป็นเติมแล้วละวะ200,000นาย อ๋อเป็นหัวเดียวป่ะ200,000เข้าไปลึกๆครับ เห็นอีกคันนึงไปแล้วบาย คันสีแดงนะ คนซำเหนือแท้ๆด้วยนะ
เห็นไปนะ
บ่มาจากไอ้อย่างนะมาจากด่าน อย่างนาต้อยบ่นาต้อยบ่
เต้ยที่
เออ ให้แกมาก่อนแกไปทางไหนแล้วบูฮู้ ผมตามมาทีหลังนี่เนี่ย
เบนแบบนี้นะ
อ๋อด้วย นึกว่าถึงแล้ว ยังบ่เต็มป่ะ โอเค 300,000ได้เนาะ
200,000
200,000เอาขึ้น อ๋อ <laughs> ผมก็ว่าผมว่าสองก็คือเห็นสามสดอก
ดีเซล
ได้
เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยผมก็จอดรอเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นายช่างกับพี่ก๊อตตามมาส่วนพี่โนเนี่ยกำลังทานข้าวอยู่กับเพื่อนๆที่ซ้ำเหนือนะครับ ผมก็เลยบอกพี่โนว่าจะล่วงหน้าเดินทางลงมาที่สามแยกสุบลาวน้ำเนินก่อน เพราะถ้าเกิดเรารอกันเนี่ยมันก็จะดึงเวลาแล้วก็จะช้าไปอีกนะครับ ผมก็เลยขอตัวล่วงหน้ามาก่อน โดยให้นายช่างกับพี่ก๊อตเนี่ยรอพี่โนนะฮะหรืออาจจะตามหลังกันมาทยอยตามหลังกันมานะครับ เพราะว่าผมมาถึงนานแล้วก็จำเป็นต้องเดินทางล่วงหน้ามาก่อน ถ้าเกิดเรารอกันเนี่ยบันเทิงแน่นอนครับ ถนนเส้นที่ลงมาจากซำเหนือมายังสามแยกศพลาวน้ำเนินก็เป็นถนนดีนะฮะ แต่ว่าที่ผมกังวลแล้วก็กลัวนั้นก็คือจากสามแยกศพลาวน้ำเนินไปเมืองเฮียม แล้วก็จากเมืองเฮียมเข้าปากมองลงไปยังเมืองหนองเขียว เส้นทางนั้นตอนที่ผมมากับพวกโจ้นะครับ มันเป็นเส้นทางที่โหบันเทิงของแท้นะครับ มีทั้งบ่อโคลนแล้วก็มีถนนกรวดที่เป็นกรวดลื่นๆมันๆ ถ้าฝนตกมาด้วยเนี่ยผมว่าบันเทิงแน่นอนนู่นนะฮะเส้นทางที่เรากำลังจะไปเนี่ยยังอยู่อีกไกลเลย เดี๋ยวผมต้องขอตัวรีบออกเดินทางก่อนนะครับ ถ้าเกิดฝนตกมาด้วยนี่โห น่าจะบันเทิงของแท้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในระหว่างการเดินทางลงไปยังสามแยกศพลาวน้ำเนินแล้วก็ไปเมืองเคียมกันต่อเลยนะครับ ว่าเส้นทางที่ ผมมาแล้วก็เพื่อนๆจะตามรอยมาเนี่ยสภาพถนนจะเป็นยังไงนะครับ ก็ดูๆกันไปแล้วกันนะฮะว่าต้องผ่านต้องเจออะไรยังไงบ้างนะครับ ไปบันเทิงพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ โชคดีนะครับที่วันนี้มันไม่มีแดดแล้วก็ไม่มีฝนนะครับทำให้ผมเนี่ยครับขี่ลงมาจากเขาได้อย่างสะดวกแล้วก็ง่ายดายนะครับแต่ว่าเราก็ต้องผ่านหมู่บ้านน้อยใหญ่ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กแล้วก็หมาหรือว่าผู้คนที่ร่วมใช้รถบนท้องถนนกับเราเราก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยวซำเหนือเส้นทางก็จะประมาณนี้เลยผมว่าดีนะประมาณ 80% นะฮะก็จะมีชำรุดเสียหายในสะพานบ้างหรือว่าตามพื้นถนนบางจุดบางแห่งแค่นั้นเองนะครับแต่โดยรวมผมว่าถือว่าเป็นเส้นทางที่น่าขับขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือว่าในหน้าหนาวเลยนะครับเพราะว่าวิวสองข้างทางเขาโอเคเลยอากาศก็ดีด้วยนะครับมันเป็นการขับขึ้นเขาลงเขามีโค้งให้เราได้เล่นได้พับกันพอหอมปากหอมคอนะฮะแล้วก็ได้ชมวิถีชีวิตของพี่น้องฝั่งสปป.ลาวด้วยก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเราได้รับพลังงานบวกเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่คอยโบกไม้โบกมือต้อนรับเราแล้วก็มิตรภาพไมตรีสองข้างทางที่เราจะต้องได้รับแน่นอนถ้าเราลงไปสัมผัสนะถ้าเราอยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวก็อาจจะได้ชมแค่วิวแล้วก็สัมผัสแค่อากาศหนาวแค่นั้นนะครับ ตอนนี้ถึงสามแยกที่จะลงไปศพลาวน้ำเนิน ผมจะตรงไปเส้นนี้นะฮะเส้นนี้เพื่อที่จะไป เมืองหนองเขียวนะฮะ ตอนนี้ผมล่วงหน้ามาก่อนรอเพื่อนๆอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ถึงไหนกันแล้วนะฮะ ก็จะล่วงหน้าไปก่อน เดี๋ยวยังไงส่ง location ให้กันก่อน ซื้อแล้ว <laughs> ซื้อแตง โอ้ยกัดเพื่อนอุ้มไปเลยเด้
แม่เอาเนาะ
สามแยกศพลาวน้ำเนินนะฮะมีแตงแล้วก็มีเขาเอิ้นหยังนี่
มาลอยนี่
หยังนี่
มาลอย
หน่อลอยคล้ายๆกับหน่อไม้บ่
โอ้ย
ฮะ
แม่นเหรอ
เฮ็ดอะไรกิน แกง
ซีนเฮ็ดซุป
โอ้แกงเซซินเฮ็ดซุปบ่ โอ้ยน้อยอยาก ซื้อแล้วเอ้ยไหนเลย เพื่อนเอาไปปอกแล้ว กินทาหมูกันสักน้อยเดี๋ยวหมูลงมา อีก 4-5 คันพุ่นนะ ใครดีป่ะ
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะระหว่างที่รอเพื่อนๆผมก็ กินแตงไทยไปก่อนซุกเบอร์ไอ้ซุกบ่ ซุกอยู่นะเอาซุกเด้อ โอ้ซุกท้องเสียได้เนี่ย <laughs> ปอกเปลือกน้ำเด้อ หรือว่าปกติกินทั้งเปลือกได้ป่ะ
ได้ขันลางอยากกิน
นั่น <laughs> กินให้เบิ่งดู <laughs> นั่น นั่นกินให้เบิ่งดู อันนี้เป็นสามแยก ที่จะขึ้นไปศพลาวน้ำเหนือ ไม่ใช่นี่ลงไปศพลาวน้ำเหนือ แล้วก็ซำเหนือขึ้นไปข้างบน นะฮะก็จะเป็นแยกนี้เลย เดี๋ยวจะไปหนองเขียว นู่นเราจะต้องลงไปฝั่งนู้นนะฮะเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน ไม่รู้ว่าตอนนี้ถึงไหนกันละ เดี๋ยวกินท่าหมูซะก่อนเดี๋ยวหมูเขาชิดครับตามลงมาอยู่
บอกก็ยิ่ง บอกก็แย่งมา
โลละ 30,000 บ่ แม่นบ่
3,000
3,000 กีบโอ้30,000รวยตายเลยเนาะเขาเนาะ
พันถึง
เอ้ยนี่เป็นลาวลุ่มขมุหรือว่ามง
ขมุ
ขมุบ่ขมุนี่คืออย่างลาวสูงบ่
บ่แม่น
ขมุกับขมุบ่
ขมุโดย
อ๋อ
แต่เราถึง สูงเอง
ลาวสูงกับตั้งหากลาวลุ่มกับตั้งหากบ่
เราสูงเราลุ่มเราถึง
อ๋อลาวสูงลาวลุ่มลาวถึงขมุเนาะโอ้หลาย อันนี้นะกินแตงกันนี่
กินแตง
กิน แตงไทยก่อนนะฮะที่สามแยกศพลาวน้ำเนินที่จะขึ้นไปซำเหนือ ถ้าเราแยกขวานี้ก็ไปศพลาวน้ำเหนือนะ ถ้าแยกซ้ายนี่ก็จะไปหนองเขียวเนาะลงไปนี่เขาไปอย่างนี้
เขียว
หนองเขียวเนาะ
เขียว
จักกิโลนี่จักลัก
2 โมง
ปักมง
300 ป่าย
250 ลัก
300 ป่าย 360
360บ่ไอ้ โอเค ปากมง ก็ประมาณนั้นแหละ ถ้าหลัก วันนี้เราจะต้องเดินทางทั้งหมด 390 กิโล ผมเหลืออีกประมาณ 250 กิโลเราจะถึง หนองเขียว นะฮะก็โอเค รอก่อนเนาะผู้สาวน้อย คือบ่ไปเฮียน
ยังบ่เข้า
ยังบ่เช้าเฮียนเหรอโอเคเขาเอิ้นนออย่างอันนี้นะ
เอิ้นนอลอย
นอลอยคล้ายๆกับหน่อไม้เนาะ
เจ้า
กินดิบก็ได้เพิ่นมาลองกินให้ผมเบิ่งดู
ได้
โอ้
ยังสิ
กินดิบได้อหลีตัวเนี้ย
ได้
เออ
มาเต็นกัน
คุณน่ะ มันเป็นรสชาติจังไดผมชิมหน่อยเด้อเอาฮักน้ำเอื้อยนะฮักปลายมันก็ได้ลองเบิ่งกันเพิ่นบอกว่ากินแล้วก็ต้องซื้อซอยเด้อ
ซอยพุละต้นแดง
มันกรอบดีนะแต่ว่า จะคล้ายๆถั่วก็ไม่ใช่เนาะไม่ ยังไงอ่ะ คล้ายๆคล้ายๆกับ
คันมันดิบมันก็บ่แซ่บปานเด้อคันเอาซุปเผ็ด
มันมีกลิ่น
สิ้น คัก
ชิ้นหมูป่ะ
หัวใส่สิ้น
ชิ้นควายก็ได้ ชิ้นควายก็ได้มาแล้วมาแล้วสักน้อยเดี๋ยวเพิ่นสิมาเหมาเพิ่นนี้เพิ่นรวยได้เพิ่นเนี่ย เพิ่นนี้โอ้เจ้าของบริษัทเพิ่นนะ ผมมันเป็นลูกน้องเพิ่นผมนะ รอสักน้อย
ไปไก่
ฮะ
ไปไก่
อ๋อเพิ่นจะไปกินร้านอาหารเดี๋ยวเพิ่นก็วนมาอีก2 คันเดี๋ยวมา นี่นะ แซ่บป่ะ อันนี้ผมจ้างกินเป็นเพื่อนผมนะ ผมกินคนเดียวไม่อร่อยเนาะ แตงไทย
กินเมื่อละเซน
คุณอ่ะ กินก่อนกินก่อน ซื้อด้วยแล้วก็ให้กินเป็นเพื่อนด้วยผมกินคนเดียวไม่อร่อย ให้พี่ๆเขากินเป็นเพื่อนด้วยนะเนี่ยเนาะเอาน้องละ คนงาม มาเอาแม่ผู้อื่นกินเพื่อนเบิร์ดมาเอา มาแม่ไอ้บอกเอาตังค์ดอกนะเร็วๆมากินเป็นหมูไอ้เนี่ยนะ
มาเลยกินแบบมือ กินเมื่อเราซื้อ
เดี๋ยวให้เพื่อนซื้อกันให้เพื่อนซอพักก่อนคุณนะ แตงไทยก็หอมดีฮะหอมแบบแตงไทยสมัยเมื่อก่อน ที่บ้านเรา หอมๆคล้ายๆแคนตาลูปแหละแต่ว่ามัน มีความกรอบความแข็งมากกว่าแซ่บเนาะเอ้ย น้องลาซิมมึงอ่ะ เลย
ขอบใจเด้อขอบใจ
เอาให้น้องชิมดู เอาให้น้องชิมดูนะน้องบอกกล้าชิมได้นะ เอาชิมชิมชิมน้องละ ชื่ออย่างน้องลาคนงามนะ
สีดา
น้องดา น้องดาด้า
น้องลาด้า
อ๋อ โอ้น้องเหรอบ้าง แตงลูกนี้ 6,000 กีบนะครับ ผมยังไม่จ่ายตังค์เลย รอพี่ๆเขาก่อน เห็นไหม ต้องทำให้กินด้วยนะ อันนี้แก้ข่าวนิดนึงนะฮะ อันนี้ไม่ใช่แตงไทย แตงลาว เพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าแตงไทย แต่เพิ่นว่าบ่แม่น อันนั้นแตงลาว อ้ายมาซิมแตงลาวไอ้
มีข้าวโพดไหม
ข้าวโพดมีแต่ดิบ
มีแต่ดิบ
ข้าวโพดสุกมีบ่ครับ หมากสาลีนะ มีบ่ สาลีต้มมีบ่
หมดแล้ว
เบิดแล้ว โอ้ย เอาไอ้แตงไทยก่อน
กินไม่เป็น
ลองดู แคนตาลูป ลองดู แซ่บ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เอาอีก น้องละ มาแม่ มาแม่ มาแม่น้องละ เนี่ยนะฮะ โอ้ แซ่บอยู่ เป็นไงพี่จอร์ด เมื่อกี้เส้นทาง นี่เราพับขวาพับซ้ายมาเลยเนี่ย โอ้ สุดยอดหลาย
คอพับเลย
คอแข็ง
สุดยอดเลย
พักบ่อยเนาะ พักเนี่ยแหละ ผมมาทางลงเขามันสิบ่มีเบรกนะ มาซ้านี่เบิ่งเอารถ เราเหลืออีก 250 กิโลจะถึงหนองเขียว แยกไปปากเมือง น้องลามาเอาอีก น้องดา มา
นี่นะ แตงไทย
อันนี้แตงไทยบ่ เอ้า บ่คือกันบ่เอ้ย
บ่ อันนั้นแตงลาว นี่แตงไทย
ซิมดู ซิมดูแตงไทยน่ะ
2,000
นั่น ให้ซิมน่ะ 2,000 พุ้นนะ
2,000 กีบ
แซ่บบ่
เอามา เอามา
เอา ผมเคยกินแล้วแตงไทย ผมบ่กิน กินแต่แตงลาวแล้ว
ลาวมีเงินเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ลาวมีตัวนี้แซ่บได้แตงไทยอ่ะ นั่นแตงลาวบ่อยากแซ่บ
มันนิ่มอยู่บ่ คือแข็ง
เออ อร่อยนี่
มันนิ่มอยู่บ่ สุกอยู่บ่
นิ่มๆ นิ่มๆ
สุกอยู่บ่ นึกว่าแถม แถมจ้า
ว้า นี่แตงผู้สาว
เอาเอ้ย แตงผู้สาวบ่เอ้ย
แตงแทนผู้สาวบ่
เออ เอา
2,000
แตงไทยจะลูกเล็กกว่าแตงลาว แตงลาวผู้สาวเฮ็ดให้กินพร้อม โอ้ย กินแซ่บ เอา ไหนๆ ก็กินไปก่อน เฮารองท้องไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวอีก สุกอยู่บ่เอ้ย ไว้เอาดีๆ ได้ บ่สุกมันแข็งนะ บ่สุกเอาไปคืนเพิ่น แม่เอื้อยบ่เมื่อกี้นะ
อ๋อ เมื่อสิบเจ็ดบ่จังเลย แม่ แม่
หน่อหยังนี่
หน่อลอย เอ้า ไอ้โนก็ยังบ่จักอยู่เนาะ เอา เคยชิมไหมเนาะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ โดย
บ่ไกล มีต้นไม้ มันมีห้องน้ำ
เออ จังสีแม่เนาะ อันนี้มันแข็งเนี่ย อันนี้มันแตงไทยนิ่มกว่า หอมกว่า ที่เขาใส่ของหวานอ่ะ
อร่อยกว่าแตงไทย
เออ แตงไทยแซ่บกว่า แตงลาวมันแข็ง
บ่แม่นบ่สุกกะบ่ สุกอยู่บ่ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า เหมือนกัน เหมือนกับแคนตาลูปบ้านเรา นิ่มกว่าอันนี้นะ เออ ก็เป็นการขายที่ดีนะผมว่า ขายแตงลาวก่อน ขายแตงลาวเสร็จแล้วขายแตงไทยให้เรา นี่แหละการตลาดเขา ยุทธศาสตร์เขาแน่นอนขนาด ให้หลอกให้เราซื้อแตงลาวก่อนเนาะ พอซื้อแตงลาวเอาของอร่อยไม่กินทีหลังมันต้องซื้อใหม่นะทีเนี้ย ได้กินแตงไทยนะทีเนี้ย เอา ไอ้เบิร์ด เอ้ย เอาแม่ ได้ยืนเบิ่งกันแม่ อายกินเด้เว้ย
อันนี้หมากแตงจีนเนี่ย
เอาให้น้องดาเนี่ย น้องดาข้างหลังนะ เอาให้เอื้อยไหม เอาไหม เอาให้น้องดาเนี่ยข้างหลังนะ โอ้ย อีตนน้อง เอา เอาเว้ย ฟรี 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 อ้ายจ่ายตังค์แล้ว
โอ้ย สายันที่เงินนี่
แซ่บ แซ่บ โอ้ นี่บ่เจ้าของแตงไทยนะ ป๊าด โอ้ คุณน่ะ คักขนาด ผู้สาวน้อย เจ้าของแตงไทยนะฮะ อันนี้เจ้าของแตงลาวที่ปอกให้กินเนี่ย เฮ็ดจังใดเนาะ
นี่หมากแตงจีนนี่ เอาบ่
แตงจีนพอแล้ว เต็มท้องแล้วเนี่ยนะ จักสิเอาไปใส่ใส่ละ โอ้ ตรง เขาเอิ้นหยังเอ้ย เขาเอิ้นบ้านหยังเนี่ย บ้านหยังเนี่ย
บ้านหัวหิ้ง
บ้านหยังนะ
หัวหิ้ง
หัวหิ้ง หัวหิ้งบ่
ก่อหิ้ง
ก่อหิ้ง อ๋อ แถมบ่ลูกอะ มา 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 แถมนะ
เขาจะไปขายมื้อนี่ ซื้อตื้มบ่
หัวหิ้ง ตรงสามแยก ถ้าเราตรงไปตรงนี้นะฮะ สบลาวน้ำเนินลงไปข้างล่างเนี่ย ถ้าแยกขึ้นไปนี้ก็จะเป็นซำเหนือ แยกไปฝั่งนี้ไปหนองเขียว ผมจะไปหนองเขียวต่อนะฮะ เพิ่งลงมาจากซำเหนือกัน ถนนสวย ขับดี ขับง่ายเลยครับ สมาชิกมาครบกันทุกท่านแล้ว เราก็เตรียมตัวออกเดินทางกันเลยนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะฮะ ไปดูความบันเทิงของพวกเราในเส้นปากม่องกันนะครับ ว่าใครจะเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง อย่าลืมติดตามกันใน EP ต่อไปนะครับ บันเทิงของแท้มาแล้ว สำหรับวันนี้ผมและเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับ ขอบคุณครับ